เปิดเสียง สวัสดีครับ พี่ๆ RMC ทุกท่านนะครับ ผมอัครเดชนะครับ เป็น ผู้จัดการส่วน Business Application นะครับแผนก IT วันนี้ผม มาแนะนำการใช้งานตัว RMC SharePoint นะครับ RMC SharePoint คืออะไร มาดูคำนิยามนะครับ ความหมายของเขานิดนึง RMC SharePoint ก็จริงๆก็คือไดแชร์ตัวใหม่ นะครับ หรือว่าไดกลางใหม่ นะฮะ เข้าใจว่าตอนนี้เรามีปัญหาว่าเราเข้าพวกไดแชร์ไดกลางไม่ได้นะฮะเราก็เลยทำไดแชร์ไดกลางตัวใหม่ขึ้นมาครับ โอเคคำนิยามมันก็มีแค่นี้แหละนะง่ายๆนะครับ RMC SharePoint นะก็คือไดแชร์หรือไดกลางที่เราใช้อยู่นะฮะตัวใหม่นะ อ้าวหัวข้อที่ ผมจะมาคุยด้วยนะฮะวันนี้ ขอเลื่อนหน่อย โอเคนะครับก็มีอยู่อย่างนี้แหละ1 2 3 4 5นะครับ1ก็คือวัตถุประสงค์การดำเนินการดำเนินงานไอ้ตัวนี้นะฮะทำ มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไปเพื่ออะไรนะฮะประโยชน์ทำไปแล้วได้ประโยชน์อะไร เนาะ แล้วก็ หลักการการทำงานการดำเนินการเนี่ยใช้หลักการยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ข้อ4ก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะฮะผมก็จะแนะนำ ให้เห็นในสไลด์แล้วเดี๋ยวก็จะไปลองดูหน้าจอของจริงด้วยนะครับแล้วก็ section ที่5เราก็มาถามตอบกันนะตอนหลังจากผมสาธิตวิธีการใช้งานในตัวไดกลางตัวใหม่ตัว SharePoint นี้แล้วนะครับ วัตถุประสงค์ นะครับทำไมต้องทำ นะฮะหรือว่าจะทำอะไรนะฮะวัตถุประสงค์คือว่าจะทำอะไรก็คือเราอ่ะจะย้ายข้อมูล RMC เนี่ย ตัว Share Drive ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ Share Folder เนี่ย ย้ายข้อมูล RMC จาก Share Folder แบบเก่าก็คือไอ้โฟลเดอร์เหลืองๆเนี่ยนะฮะที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ตัวเก่าเนี่ยไปไว้บนคลาวด์ของ Microsoft นะฮะก็คือเอาข้อมูลเนี่ยไปไว้บนคลาวด์นั่นแหละ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ที่จะทำนะครับ ประโยชน์ได้อะไรนะครับหนึ่งก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดเก็บไฟล์ นะฮะแล้วก็เพิ่มพื้นที่ด้วยนะครับผม นะเพราะว่าไปอยู่บนคลาวด์มันก็มีพื้นที่ที่ไม่จำกัดนะฮะขยายได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นี่ตอนนี้ไดก็จะเริ่มเต็มแล้วแล้วก็เซิร์ฟเวอร์มันก็เก่าแล้วนะครับผมมันก็เข้าถึงได้ช้าด้วยนะครับ ข้อ2ก็คือเพิ่มความมั่นคงของข้อมูลนะครับเพิ่มความมั่นคงของข้อมูลคือยังไงทำไมข้อมูลมันไม่มั่นคงเหรอ อย่างเช่นมันก็จะมีระบบ backup ที่ดีนะ เวลาเผลอลบเผลอแก้ไขเผลออะไรไปอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถที่จะกู้ข้อมูลได้นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือการเข้าถึงข้อมูลการเข้าถึงไฟล์เนี่ยก็ต้องมี login ของบริษัทนะครับผม แล้วมันก็ง่ายในการเข้าถึงข้อมูลนะคือตัว Drive Share ตัวใหม่เนี่ยเราไม่ต้องต่อ VPN เราก็เข้าได้นะครับ ตัวนี้ก็แต่ว่ามันต้องมีอินเทอร์เน็ตนะมันต้องมีอินเทอร์เน็ตต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ต้อง connect VPN ก็จะสามารถที่จะใช้ ไฟล์ข้อมูลใน SharePoint ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้รวมถึงพวกแอปพลิเคชันตัวอื่นหรือโปรแกรมตัวอื่นนะถ้าโปรแกรมตัวอื่นมัน require หรือว่าต้องการที่จะใช้ VPN ก็ต้องต่อ VPN อยู่นะครับ นะแต่ถ้าเราพูดถึงเฉพาะตัว SharePoint ได้กลางใหม่เนี่ยอันนี้มัน มีเน็ตก็พอนะครับ แล้วข้อ 4 ก็คือลดค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคือค่าใช้จ่ายมันก็จะมีค่าใช้จ่าย Windows Microsoft Office นะครับก็คือ Software License เนี่ย ก็เราเปลี่ยนไปใช้ อีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับที่มีค่าใช้จ่ายที่ลดลงค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของลิงก์อินเทอร์เน็ตที่เราจะต้องลิงก์เข้าไปเอาข้อมูลที่ HQ เนี่ย HO เนี่ยที่ ออฟฟิศพระราม 9เนี่ยนะ RCA เราก็ต่อไปเราก็ไม่ต้องมีละนะมันก็จะลดค่าใช้จ่าย ให้กับบริษัทได้นะครับ ได้มากเลยนะไอ้ตัวเนี้ยนะครับโอเคนี่ก็คือประโยชน์ของมันนะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรา นะฮะก็คือแล้วมันจะใช้งานใน SharePoint นี้ได้ยังไงเพราะว่าณเวลานี้ก็คือเราเข้าใช้ Drive Share ไม่ได้ด้วยเนาะ นะทีนี้เราก็ต้องไปที่ Drive Share ตัวใหม่ นะครับ วิธีการก็คือเราเข้า เว็บลิงก์นะครับกดลิงก์สักลิงก์หนึ่งเดี๋ยวก็จะส่งไปให้นะครับมันก็จะเปิดเข้ามาที่หน้าจอตัว Share Folder ตัวใหม่นี้เลย นะครับ โอเคผมทำลิงก์แปะลิงก์ไว้ตรงนี้นะ ผมก็แค่กด แตนมันก็เข้ามาแล้วยากไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นโฟลเดอร์งานบางส่วนเนาะที่ผม ช่วย ย้ายมาให้ก่อนนะครับช่วยย้ายมาให้ก่อนบางส่วนนะนี่ก็จะมีพวกข้อมูลที่เอามาแล้วนะฮะ เข้ามาก็โฟลเดอร์เหมือนเดิมเลยนะเพราะว่าเราเอาข้อมูลเหมือนเดิมมานะครับอันนี้ก็คือวิธีการเข้าก็แค่กดลิงก์มันก็ลิงก์เข้ามาหน้าเพจนี้แค่นั้นเองเดี๋ยวผมปิดไปใหม่อีกทีเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่ง หน้านี้นะฮะ วิธีเข้าก็แค่คลิกนี่แหละคลิกที่ลิงก์นะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี่ยไปแปะไว้ในไลน์ให้นะแล้วก็เรามีไลน์เราก็คลิกในไลน์เนี่ยคลิกลิงก์ปึ้งมันก็เปิดไดเข้ามาแล้ว นี่เข้ามาได้แชร์เราแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปโฟลเดอร์ที่เป็นของเราแล้วก็เข้าไปทำงานตามปกติเนาะครับ โอเค ขอค้างไว้อย่างนี้แหละ นี้เราไปสไลด์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือการเข้าใช้งาน ทีนี้มันจะมีข้อมูลบางส่วนอะที่ว่าผมยังย้ายมาไม่เสร็จ ก็ต้องให้พวกเราช่วยกันย้ายนะครับ ทีนี้เราจะย้ายมายังไงข้อมูลนะ วิธีการย้ายข้อมูลก็คือเราก็เปิดโทษครับ เราก็เปิด 2 หน้าจอขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอในส่วนของ ไดเดิมนะฮะผมไม่แน่ใจได X หรือไดอะไรที่เป็นได RMC เดิมที่เซิร์ฟเวอร์เดิมเรายังเปิดได้อยู่เนาะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราเปิดใช้ไฟล์ไม่ได้ถูกไหมฮะแต่ว่าเรายังมองเห็นยังเข้าไปได้ แต่เปิดไฟล์ไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยทีนี้ ถ้าจะให้เปิดไฟล์ได้เนี่ยมันต้องย้ายมาอีก ไอ้ SharePoint ใหม่นะต้องย้ายมาที่ไอ้ตัวไดแชร์อันใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปิด 2 หน้าจอคู่กันแล้วเราก็ลากโฟลเดอร์เรามานะครับ มาไว้ฝั่งนี้แค่นั้นเองแล้วก็รอให้มันอัปโหลดให้เสร็จ นะฮะ รอให้ระบบมันอัปโหลดให้เสร็จ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตในหน้าจอจริงนะครับ ทีนี้หลักการง่ายๆก็มีแค่นี้แหละนะว่าย้ายมายังไงก็ลากวางแค่นั้นนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอะไรตัวอย่างของ Excel ออนไลน์นะครับ เวลาที่เราเปิดไฟล์ Excel เนี่ย ผ่าน SharePoint เนี่ยมันจะเปิดอยู่บนเหมือนเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้ Google Sheet อะไรพวกนี้มันก็จะเหมือนกัน นะจะไม่ได้เปิดจากโปรแกรม Microsoft Excel ที่ลงในเครื่องนะ มันจะเปิดอยู่บนตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งหน้าตาก็เป็นแบบนี้ ก็เหมือนกับ Excel ทุกอย่างนะ แต่ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน Excel ออนไลน์นะครับ เปิดอยู่บนผ่านหน้าเว็บ สามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลอะไรพวกนี้ได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็ สะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายก็ยังใช้งานได้ตามปกติ เพราะว่า ต่อไปเนี่ย RMC Plant ก็ต้องใช้ Microsoft Office หรือ Excel พวกนี้ในเวอร์ชันออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint หรือ Outlook ใช่ไหมครับ ที่เราทำผ่านกันมาแล้วเนี่ย แล้วก็ Excel ก็ต้องใช้เป็นเวอร์ชันออนไลน์เนาะก็จะต้องเปิดเข้ามาในลักษณะนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าจอจริงนะ ไปดูหน้าจอจริง โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาถามตอบกัน หน้าจอจริงก็คือหน้าจอนี้นะครับ พอเราเข้ามาในเว็บลิงก์นี้นะครับ แปะลิงก์มาให้เข้ามาปุ๊บ ผมขอ ลองเข้าไปสัก โฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเข้าไปสักงานแอดมินก็ได้ มีไฟล์อะไรไหม นะครับ ถ้ามีไฟล์โอเค ลองเปิดสักไฟล์หนึ่งนะครับJPC APC update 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 อะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรก็แค่กด คลิกนะฮะคลิก ไฟล์มันก็เปิดมาแล้ว นะครับ ก็เหมือน Excel ปกติแหละ นะครับ นี่ ถามว่าเราพิมพ์อะไรได้ไหมก็พิมพ์ได้ นะครับพิมพ์ได้ ก็เหมือน Excel ปกตินะครับ ใช้งานเหมือนเดิมนะฮะง่ายไหม ไม่ยากเนาะลองเล่นดูนะฮะ ก็ ถ้าเป็น Excel ออนไลน์เนี่ยเมนู Save เนี่ยมันจะไม่มีนะ มันจะ เป็นลักษณะของ Auto Save นะครับไฟล์มันจะ Auto Save แต่ถ้าเรากด Ctrl S เนี่ยมันก็จะเป็น Save As ไปนะฮะก็คือ Save ไฟล์ลงเครื่อง ซึ่งเราก็จะเปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทำงานอยู่บน Excel ออนไลน์เนี่ย เวลาเราคีย์อะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเซฟให้อัตโนมัติ สมมติผมคีย์นี้เข้าไปแล้วผม ปิดไฟล์นี้นะ ผมปิดไฟล์นี้ ผมคีย์ตัวนี้ไปปิด ปุ๊บ นี่ ผมไม่ได้กดเซฟเลยนะเมื่อกี้แล้วเนี่ยผมเข้ามาใหม่ นี่เห็นไหมมันก็ยังมันเซฟให้อัตโนมัติเห็นปะ เซฟให้อัตโนมัติอ่ะผมลบอ่ะผมลบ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 แล้วผมไม่กดเซฟนะ ผมไม่กดเซฟ นะ ผมก็ปิด แล้วลองเปิดเข้ามาใหม่มันต้องลบนะ ถูกไหมเพราะมันบอกเซฟอัตโนมัติเนี่ย นี่เห็นไหมมันก็ลบอัตโนมัตินะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานตัวใหม่เนาะเราก็ลองเล่นดูนะครับ ตัว Excel ออนไลน์นะ ส่วนมากเราก็จะใช้ Excel กันนะครับ Word อะไรก็เหมือนกันนะ โอเค ทีนี้วิธีการอีกอันนึงที่จะบอกก็คือว่าเดี๋ยวเราต้องช่วยกันย้ายไฟล์ใช่ไหม เราต้องช่วยกันย้ายไฟล์นะครับ เราก็ย่อลงมาให้มันเล็กๆอย่างเงี้ยนะ เปิดหน้าจอเล็กๆ เพราะเราต้องย้ายไฟล์จากอันเก่านี่ไง ไดเก่า นี่ ไดเก่าพวกเรานี่นะ ช่วยกันย้ายมานะครับ ผมก็ เน็ตบ้านผมก็แหลกมากเลย <laughs> work from home ด้วย ก็ช่วยกันทยอยย้ายกับคุณหนิงอยู่นะครับ สมมุติเราจะย้ายโฟลเดอร์เราเออเนี่ยโฟลเดอร์ฉันจะย้ายถูกไหม เราเปิดโฟลเดอร์กลางของเรา ไซต์พิจิตอะไรเงี้ยเราก็ลากมา ผมจะสาธิตให้ดูนะ โฟลเดอร์ IT นะ ข้อมูล IT อันนี้ผมสาธิตนะครับ ผมก็แค่ลากวางนะลากมานะครับ ลากมา ลากมาแล้วผมก็มาวางแถวว่างๆนี่นะ ครับว่างๆนี่เอาตรงนี้ก็ได้นะไอ้หลังไอ้คำว่างานแอดมินอะไรนี้ก็ได้นะ คือเราก็ต้องมานั่งเราก็ต้องมาดูก่อนนะว่า เราอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ เราไม่งั้นมันจะไปซ้อนอยู่กับโฟลเดอร์ของเพื่อนๆไง เอางี้ผมขยายมาก่อน นะ ผมก็ออกมาที่ ข้างนอกมันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่ไอ้08 Plant ใช่ไหมครับ ปกติเราจะเก็บไว้ในตัวนี้นะ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ย่อลงมานิดนึงนะ ให้มันมองเห็น2หน้าจอใช่ไหมเพราะเราจะลากฝั่งนี้มานะ ผมก็ลากข้อมูลมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งผมอยู่ในโฟลเดอร์ Plant นะโฟลเดอร์หลัก ผมก็ลากข้อมูลในทีมมา ลากมาตรงว่างๆนะ ถ้าผมมาลากไอ้แถวเนี้ย มันก็จะเข้าไปอยู่ในงานแอดมินเห็นปะ หรือผมลากลงมาหน่อยมาวางตรงนี้มันจะกลายไปอยู่ใน ACP East อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะงงนะลากมาแล้วเฮ้ยโฟลเดอร์หายไปไหนวะ <laughs> นะครับวิธีลากก็ลากมาเนี่ยบนๆนี้ก็ได้เนี่ย ตรงว่างๆนะครับ แล้วก็วาง นะครับ แค่นี้เองมันก็จะบอกว่าอัปโหลดหมุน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  นี่หมุนหมุนเสร็จแล้วนะเครื่องหมายถูกปึ้ง เสร็จไวมากเลยนะฮะแต่ถ้าข้อมูลมันเยอะๆมันจะหมุนอยู่อย่างนี้นะ ถ้าข้อมูลเยอะๆมันก็จะ sync อยู่อย่างนี้ นี่ข้อมูลมันก็มาแล้วนี่โฟลเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ก็ ทีนี้เข้าไปในข้อมูล IT นะสมมติ มันเป็นโฟลเดอร์เราแล้วกันนะเข้ามาปุ๊บอ้าวเราจะสร้างไฟล์สร้างอะไรทำไงนะถ้ามีไฟล์จะลากมาก็ได้ ถ้าจะสร้างอะไรก็ new มาตรงนี้นะครับ new new แล้วก็เมื่อกี้สร้าง Excel ไป สักไฟล์หนึ่ง นะครับ ตั้งชื่อมันเป็น book 1ก็ได้นะ มันก็จะ auto save นะครับ ปิดปุ๊บ เนี่ยผมก็ได้ไฟล์มา1ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ Excel นะง่ายๆนะครับผม โอเค ก็กลับออกมานะฮะ อันนี้ก็คือไฟล์เคสของผมนะครับโฟลเดอร์ชื่อข้อมูล IT ไปไหนแล้ว ในหาดูอยู่แถวนี้แหละ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับที่เอามาแนะนำกันนะครับผมในเรื่องของการใช้งาน SharePoint นะครับ แล้วเดี๋ยวก็คงต้องช่วยกันย้าย ข้อมูลมานะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังย้ายข้อมูลให้อยู่บางส่วนนะเนี่ยมันก็จะหมุนหมุนอยู่อย่างนี้ อันนี้ให้ดูเสริมเฉยๆนะครับ อัปโหลดอยู่เป็นพัน item เลยนะครับ ก็ช่วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้นะครับ ถ้าอบรมเสร็จก็ ทุกท่านก็เปิดหน้าจอแล้วก็ของตัวเองนะแล้วก็ย้ายมาอย่างที่ผมแนะนำมานะครับ แต่ว่าย้ายมาแล้วเราก็ต้องนั่งรอให้เขาโหลดให้เสร็จนะครับ ก็ให้ทยอยย้ายนะ โอเคสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ออกจาก ตัวคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปพูดคุยกันด้านนอกเนาะในเรื่องของ session การถามตอบนะครับ สำหรับผู้ที่มีคำถามแล้วเราก็ไปคุยกันต่อครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับสำหรับ วิธีการใช้งาน RMC SharePoint นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ภายในนั้นนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ